รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวใจยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องมีสัญญา
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่พอทำไมเนี่ย สบตาเธอใจดวงหนึ่ง
ผมจะแคนดิตหมอเดียคืนครับ
หมอเดียยังไงตอนนั้น
หมอเดีย
เอาใหม่เอาใหม่
เดียจะต้องโดนเต็ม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 แบบนี้เลยแบบลูกเข้า
จัดหนักได้ไงวิธีการไหน
สุดยอดครับ ผมจะแคนดิตหมอเดียอีกรอบหนึ่ง คราวนี้
ทำไมแก้แค้นไง
ใช่ครับเพราะปกติเมื่อกี้ผมโดนไส้แตกคราวนี้ผมจะให้หมอเดียขี้แตก โอ้โห
ขี้แตกใช่ไหมเราจะแคนดิตด้วยไงคุณใหม่
โอ้คาปูชิโน่ครับรสชาติสุดยอดสุดโค่อยของชีวิต แก้วแรกในโลกที่ผมจะทำให้เพื่อนผมกิน
แล้วจะไม่มีวันลืมมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวแน่มึงไอ้เดีย
เดี๋ยววันนี้ เราจะมาแกล้งครูใหม่อีกสักรอบนึง วันนั้นมันยังไม่ถึงใจเนาะ
อันเนี้ย ครูใหม่เขาจะแกล้งหมอเดียแต่ว่าหมอเดียเขา
จะแกล้งคืน
เขาจะแกล้งคืนผมไม่รู้นะอันนี้เขาบอกวานผมก็เลยสงสารผมสารก็สงสารผมก็เลยบอกงั้นลองทำแบบนี้ดูตามของหมอเดียดู
ผมคิดเลยเนี่ย
จริงๆผมไม่ได้ที่จะนั่นผมอยากแค่คณิตแค่คนละครั้งนะครูใหม่ผมไม่มีเจตนาที่จะไปลบหลู่หรือว่าจะ
เอาตัวรอดคนเดียวอีก
ทั้งหมดอ่ะเขาบังคับให้ผมทำผมก็จำใจ
สวยเลย
ได้ข่าวว่าครูใหม่จะแกล้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครูใหม่จะแกล้งผมนะผม เสียใจมากเลย
ผมเป็นคนดีอ่ะพาคุ้มครอง
ถุย
แล้วยังไงเนี่ย ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าถ้าครูใหม่ใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงเนี่ย
มึงกินเอง
มึงกินเอง
มึงกินเองนะโว้ย
ผมไม่รู้นะ อันนี้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆก็ขอให้โชคดีกับสิ่งที่คุณทำนะคุณใหม่นะรักหลอกจึงหลอกเล่น
เขาเปล่านะเขาเปล่า
ตัวดีตัวดี
เขาเปล่านะ
ครูใหม่มึงโดนแน่
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอ
เก็บบรรยากาศเลย เรากำลังปรึกษากันว่าเราจะ แกล้งเดีย
เวลา บ่ายๆครับ
บ่ายนะ
เช้านี่ถ่ายแบบก่อนครับให้ดีใจก่อนให้เจอนางแบบสวยๆก่อน สุดๆ
เอาให้แบบ
ให้เขาถ่ายสุดๆก่อนพอตกบ่ายมันสุดยิ่งกว่านั้นถึงก็เดิน3 รอบอ่ะ
เพราะอะไร
ขี้แตก
โอ้ยสะใจว่ะ
นี่
แค่นี้ก็สะใจเนี่ย
แล้วขี้เป็นน้ำไหลอย่างเงี้ยพี่
จัดหนักครับจัดหนัก
ปี๊ดปี๊ดปี๊ด
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันแคนดิด หมอเดีย
มาเดีย
หัวเราะสุดท้าย โดนอีกแน่
ให้สบายใจจริงๆครับนะผมเตรียมแคนดิดหมอเดียเรียบร้อยแล้วดูลีลานะครับโอ้โหผิวหน้าดูเท้า สุดๆเจอกันแน่หมอเดีย แคนดิด พี่เข้าใจพี่เข้าใจแต่วันนี้ต้องหมอเดียก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการเอาคืนครับ หลังจากโดนแล้วเขาเปิดผมก่อน นะครับผมก็
จำคำพูดนี้ได้ไหมมึงโดนแน่
นะครับ
ลองดิ
ลองพูดดิ
มึงโดนแน่ แคนดิด หมอเดียอีกรอบ
อันนี้เป็นอะไร
น้ำส้มครับ
น้ำส้มสายชูนี่นะ
ครับผม
จะใส่ในอะไร
อ้าวกาแฟครับปูหมอครับ
พูดไปเรื่อย
จริงๆครับ
เอาชูใกล้ๆอ่ะดันมา
นี่พี่โอ้โหตาภูเขาทองจากที่เราจะไปร้านภูทอง
เราก็เปลี่ยนเป็น
เราเลยได้ภูเขาทอง
ภูเขาทอง
ครับผม
ขอชูน้ำส้มใกล้ๆหน่อย
นี่ครับนี่
เราจะใส่ในกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับเต็มขวดนะครับ
ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยแผนสองเรามีอะไรอีกไหม
ถ้าเขาจิบกาแฟมันนิดเดียวไงครับมันจะได้น้ำส้มนิดเดียวผสมกับกาแฟ
เขาจะเลิกกิน
ใช่แล้วจะให้น้องนัทเนี่ยครับเอาน้ำเปล่าให้ ต้องน้องนัทแหละครับเพราะพี่ใหม่ส่งกาแฟ
อันนี้หลักฐานชัดเจนมาก
ก็ต้องน้องนัทแหละครับ
หลักฐานชัดเจนมากเนี่ย
เพื่อน้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่ง
แต่คุณใหม่เป็นคนคิดนะ
ผมคิด
ผมคิด
<laughs>
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้ว
เรื่องแพตตี้
อย่างนี้มันไม่ปิดเหรอปิดแต่
มันปิดสองรอบแล้วมันจะปิด
เลยใส่เยอะไหม
ก็ใส่หมาครึ่งขวด
เฮ้ยโบดไว้เปล่า
เอาเหรอถ้าเกิดผมนี่เต็มเลยนะไส้แตกเลยนะ
สมมติถ้ามันกินปุ๊บมันรู้มันกินได้นิดเดียวอ่ะแล้วมันวาง
เราก็ต้องเอาน้ำเปล่ามันกินอีกแล้วน้ำเปล่า
โอ้โห
มีแผนสอง
แล้วสามนี้ว่ะ
จบอุ้ยตาย
เต็ม
มึงตายแน่ใช่ไหม
มันเลิกคบอ่ะ
ใช่
คิดเองไหมเนี่ย
คิดติไอ้นี่คิดไม่บอกก่อนที่มึงตายแน่ มึงตาย
มึงตายแน่
หมอเดีย
ตายแน่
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 อันนี้ผมมาเป็นคนช่วยเขานะครับผมไม่ได้เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่เกี่ยวเนี่ยบอกเขาตรง
เขาก็ไม่เกี่ยว
โดนแน่
โอ้ย แต่ก็ถือว่าผมมาช่วย
แก้แค้น
ช่วยครูใหม่แล้วกันผมเหมือน
โปรเจกต์แรกหมอเป็นคนคิดโปรเจกต์แรก
เหมือนเขาเป็นผมเป็นเห็บแล้วกันเป็นเห็บคือว่าตัวเป็นตัวเล็กๆเป็นเห็บเดี๋ยวครูใหม่เป็นหมา หมายถึงนะผมความที่จะมาพูดมา
ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ไง
เป็นหมาอะไรไงเขาเป็นเห็บก็จะเป็นเห็บเลยนะ
เป็นเห็บครูใหม่ก็
รังเกียจรังเกียจกับหมาอีกใช่จริง
แม่กูเอา
เดี๋ยว กาแฟแก้วเดียวในโลกที่เพื่อนทำให้สุดยอดด้วยน้ำส้มภูเขาทองนะแคนดิดหมดเดียว
ยื่นมายื่นมา
นี่เลย สองอย่างนี้อร่อยสุด เอาเลยเดี๋ยวหมดแล้วยังไงผมดู เดี๋ยวโอเค
มันจะจางไปไหมมันจะดูสีกาแฟจางไหม
เฮ้ยจางว่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำผสมเดี๋ยวน้ำผสม
เดี๋ยว
ใส่ไง แต่กลิ่น
เดี๋ยวเอาน้ำผสมเดี๋ยวน้ำผสมหน่อย
ผสมแล้วคนใหม่ผสมแล้วคนใหม่
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตา เธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายรักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลา ย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่หลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
ภาพโดยสวัสดิภาพล้านวิว
เย้
เอาใครดูดได้ถึงครึ่งผมให้100นะ
เอาหมดแก้ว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 
อะไรวะ อะไรวะ
เดี๋ยวจะเล่น
เชี่ยโอ้โหกินนะ
ชนแก้ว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 
แก้วแรกในโลกที่ผมจะทำให้เพื่อนผมกิน
แล้วจะไม่มีวันลืมมันจะ
เฮ้ยออกทำไมลูก
เอาไว้ว่าเอาไว้
เฮ้ยพี่หน่อยนะ
เฮ้ยหมดดิหมดดิ
เองหมดดิหมดดิหมด
เสียเชิงว่ะ เสียเชิงอ่ะ
ท่าไหนท่าไหนนะ เสียหมดดิ
อย่ามองฉันได้ไหม ฉันไม่อยู่ตรงนี้
ผมไม่รู้เพราะว่า
ทำอะไร ก็ผิดทั้งนั้น ดูใครๆก็ชอบว่ากัน ยังกับเรา เป็นตัวที่วุ่นวาย ทั้งที่เราทำดี ไม่เห็นมีใครเข้าใจ ไม่ยุติธรรมซะเลย เราไม่ดีตรงไหน ใครๆก็ไม่รัก เข้าใกล้ใครทุกคนเขาเบื่อหน่าย เธอเองยังไม่รักไม่เคยจะปลอบใจ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้เลย